ไทยลีก
ใช่ค่ะ ช่วงที่ 3 ของ Sport Corner นะคะ มาดูไทยลีกกันบ้าง เป็นเกมที่เราถ่ายทอดสดด้วยนะคะ
ใช่ครับ
ก็เมืองทองค่ะ เปิดบ้านเจอกับโปลิศ เทโรนะคะ
กวินได้ลงต่อเนื่องพี่ชายเป็นกัปตันทีม
ใช่แล้ว ใช่แล้วค่ะ
ครับ
ก็เล่นกันที่บ้านของเมืองทองเนาะสำหรับนัดนี้นะคะ แล้วก็เทโรเองสถานการณ์ตอนนี้น่าเป็นห่วงอย่างหนักหน่วงเลย
โอ้โห เมืองทองนำก่อน
ค่ะ
นะครับวิลเลียนป๊อปได้โอกาสขึ้นโมงติดเซฟนะครับแล้วก็เป็นเชฟโบวิช ยิงเข้าไป
ตามสามเข้าไปใช่แล้ว
1-0 นะครับ หลังจากนั้นบอลวันทู สวด 2-0 ครับ ทำชิ่งกันครับ
เท่ใช่ไหมคะ
เท่กับกัน
เจริญศักดิ์วงกร
เจริญสาววงกรฮะ
กับธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรนะคะ สัตว์มุมแคบเข้าไป 2-0 นะเจ้าบ้านแต่ว่ายังไงคะ เป็นเทโรที่มาไล่ตีไข่แตกได้เนอะบอลไป
โอ้ บอลฉลบ
ฉลับเปลี่ยนทางนะคะชูเวลซูมู
ชูเวลซูมู
ครับผม
ไหนดูซิ ทำกวินบินหลงทางเลย ดีใจอ่ะได้เห็นกวิน comeback นะ
comeback แล้วอยู่ต่อด้วย คือหมายความว่า
ประเด็น
comeback แล้วได้ลงต่อเนื่อง
ใช่ คือใจสู้มากเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ พี่ตองอ่ะเป็นคนหนึ่งที่ได้รับคำชมจากพวกแบบนักเตะด้วยกันนะพวกใช่ในความไม่ยอมแพ้กับอะไรเลยอ่ะคือไม่ว่าจะไปอยู่ต่างประเทศ
มืออาชีพไง
ไม่ว่าจะยังไงจะเจ็บจะอะไรเงี้ยสุดท้ายแล้วอ่ะวินัยในตัวของกวินธรรมสัจจานันท์คือที่สุดแล้วจริง
ใช่ ใช่ ก็ จะไม่ต้องมีคำถามเมื่อไหร่จะเลิกคำถามอะไรสาระ
ๆ ก็ดูสิคะเขายังเซฟได้ขนาดนี้คุณจะรีบให้เขาแขวนไปไหนล่ะคะ
ใช่ comeback แล้ว แล้วก็เมืองทองมาได้ประตูนะครับจังหวะนี้ ยิงเข้าไป3-1นะครับเจ้ากาไปเล่นพ็อป
อือหือ
นะครับก็ขึ้นที่6ของตารางส่วนเทโรน่าเป็นห่วง เพิ่งจะได้โค้ชใหม่แต่ว่าก็จากตอนแรกมีปัญหาเรื่องการเงิน
ค่ะ อือหือ
นะครับแล้วก็เสีย พี่อ้น
ใช่พี่โอนไปอยู่ท่าเรือ
ใช่
ก็น่าเป็นห่วงจริงๆเทโรเพราะว่าไม่รู้ว่าถ้าสมมติต้อง bye bye ไทยลีก1ไปในซีซั่นนี้เนี่ยจะกลับมาอย่างไร
ใช่ ครับ
ส่วนบุรีรัมย์ค่ะเมื่อวานนี้ก็ประเดิมโค้ชใหม่เหมือนกันเนาะจอร์จินโญ่นะคะคุมทีมนัดแรกบิ๊กแมตช์เลยด้วยพอมาถึงปุ๊บก็เจอเชียงรายเลยนะคะเป็นศศลักษณ์ไหประโคนค่ะที่เปิดให้กับศุภชัยใจเด็ด
โอ้โห นี่เจอคิมเป็นแจมาแล้วสบาย
ค่ะ คิมินแจแล้วก็อ๋อได้เขาเรียกว่าอะไรนะซนฮึงมินลงอาคมให้ไงจังหวะที่เป็นไวรัล
อ๋อ <laughs>
<laughs> ก็เลยได้เลยนะ
แต่โดนตีเสมอฮะ
มาถึง ค่ะ
โอ้1-1ครับ ล็อกคลิกเป็นโย่ครับยิงไกลเข้าไปยิงไกลสวยมากเลย
อือหือ
ผมดีใจที่ศศลักษณ์กลับมาเล่นน่ะผมชอบเขามากเลยผมว่าฟิตมากเลย
อือหือ
นฤบดินทร์เปิดครับแล้วก็เข้าฮอตเข้าไปครับลูกนี้ โอ้โหจ่ายเลียดครับ สุภชัย
ใจเด็ดนะคะ
2-1โอ้นี่จ่ายอย่างอาเทนครับ จริงๆเนี่ยเปิดเลียด
คุณไม่พูดชื่อของทีมตัวเองด้วยเหรอ คุณยกเทรนน่ะทำไม
ก็ มันเป็นสไตล์การเปิดไง
อ๋อ
4คะแนนแต่ว่าแบงคอกยังมีโอกาสนะ
ครับผม อือหือ
ยังเตะน้อยกว่า1นัดนะครับ
ค่ะ
บุรีรัมย์แพ้ไปแค่1เกมนะฮะแล้วเดี๋ยวเราถ่ายทอดสดเกมใหญ่ด้วยครับ
อือหือ ค่ะ
แบงคอกเจอกับท่าเรือ
อือหือ
นะครับในวันเสาร์นี้แล้วก็มีทางฝั่งของ
แมนยูเอ้ยแมนเมืองทอง
เมืองทอง เมืองทองเจอตราด
ค่ะเมืองทองเจอตราดด้วย แล้วก็เรื่องของกรรมการเดี๋ยวเราจะตามต่อให้นะคะ ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมีอะไรยังไงบ้าง จะมีบทลงโทษอะไรไหม
เรื่องนอกเกมมันไม่ได้ไม่ดีเลยอ่ะ
อืม
ก็ผมควรโดนแบนอ่ะ
ค่ะ
บินขนาดนั้นครับ